5 4 3 2 1
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเซิร์ฟ BK นะครับ มา เล่นเกม Mount & Blade Warband Mod Zombieee นะครับ เอยวันนี้สมาชิกเราก็มีดังนี้นะครับ ท่านแรกครับตากล้องครับ ท่านโลกครับ
ไอโห
สตาร์ครับ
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 เอาสตาร์เออนี่ครับ แม่งน่ารักมากเลย
สวัสดีครับ ผมสตาร์ครับเจียวสั้นครับ
มาโมโจ้ไม่มีไม้อ่ะมีไม้วะ
มีโมพูดเลยไม่ต้องอายโมพูดเลย
ฮัลโหล
โอ้โห เสียงน่ารักมากเลย โอเค
เขาเป็นใบหรือเปล่า
เขาคือโมโจ้อะโอเค
โมโจเป็นหลานอากิระเองครับ
นะครับมาคุณเวนอมนะครับ
ครับ
แนะนำตัว
อะไรครับ
จะไปถีบ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเวนอมครับ จบแล้วครับ
ครับแล้วคนสุดท้ายอะ
คนที่หล่อที่สุดครับ
นายบัวลอย
เด็กชายแมลงวัน
เหมือนจะเอ๋ย
ได้ถึงเช้า
มาโอเค
มาปาปาจะได้เล่นสักที
ตัดคลิปเลยพี่
ก่อนตัดคลิป ตายจริงวะ
โอ้โห โดนเก็บ
เอาเว้ยเดี๋ยวสองคน เป็นไง
แพ้
อากีระครับคนนี้ยังไม่ได้แนะนำตัวนี่หว่า
โอ้โห
นี่คือหญิงโหด
โหด
คุณเจนโหดจัง
คุณเจนโหดอย่างนี้คุณเจน
คุณเจนได้บอกไว้ว่า
มา
สามารถสัมผัสลูกกระสุนได้
เจนครับคุณสัมผัสอะไรได้ไหมครับ
สัมผัสถึงลูกกระสุนค่ะ
ตกลงจะเป็นทั้งเจนทั้ง
จะลองไหมนะคะ
ยังไงลูกกระสุนอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา อย่าพยายามลดจำนวนคนครับ
แต่เก่งก็ขาด
ดูเกงไอ้บัวก็สะทุนข้างหลังอ่ะ มาดูดิ
เฮ้ย
พี่บัวลืม
โคตร
จี้
รองเท้าป่ะ
สะทุนเลยอ่ะ
เกขาด
<laughs> ทำไมมีแต่คน
โอ้ขาเดฟ
ลุมแกล้งคุณบัวลอย ใส่ไม่ดีเลย
เฮ้ย
คุณเจนครับคุณได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
ไม่มีผี
เอาแล้วไงครับ
คุณเจน
พี่ตัดคลิป
มิด
เอ้า
ก่อนพี่ตัดคลิปก่อนครับ
อย่าครับ
ลืมครับลืมรีเซิร์ฟครับ
เซิร์ฟ
เฮ้ย ไอ้บอสทำงานก่อน
โอ้ย
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
มันเป็นสายผี
เกียนไปหนึ่ง
ลืมรีเซิร์ฟครับ
คุณครับ ไม่นะ
เอาไว้ไว้ไว้ไปแล้ว
ดี